ถ้าตอนนี้สัญญาสินเชื่อบ้านหลังแรกของเราอยู่ที่ประมาณใกล้จะ สาม ปีแล้วนะคะ ให้เตรียมตัวดูตรงนี้นะคะ ดอกเบี้ยตรงนี้นะคะวืบเห็นไหมคะ ดอกเบี้ยตอนนี้อยู่ที่ สี่จุดสองห้า แล้วนะคะ ปีที่ สาม นะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำคือวางแผนว่าเราจะ retention ดีไหมจะ refinance ดีไหม จะทำอย่างไร ต้องมาเปรียบเทียบตัวของดอกเบี้ยและค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องในกรณีนี้นะคะ ปีที่ สาม ของเขานะ เขาจ่าย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนนะคะ มันไปอยู่ที่ต้นอยู่ที่ สี่พันสามร้อย แล้วก็อยู่ดอกเบี้ยตั้ง เจ็ดพันหกร้อย กว่าๆนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าสมมติว่าเรา refinance เนี่ย ก็จะทำให้ตัวต้นมันเพิ่มขึ้น แล้วก็ดอกเบี้ยมันลดลงค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เราจะไป refinance หรือว่า retention ขึ้นอยู่กับความพร้อมของเราอีกทีนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ทำงานแล้วนะคะ แนะนำไป retention ค่ะ ลดดอกเบี้ยในธนาคารเดิม ไม่ได้ยากนะคะ แค่ยื่นบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน ถ้าเป็นเคสที่กู้ร่วมนะคะ คนใดคนหนึ่งไปทำเรื่องก็ได้ค่ะ รู้สึกว่าดอกเบี้ยของ retention มันยังไม่โอเค เราอยากจะได้ดอกเบี้ยที่ลดลงนะคะ น้อยกว่านี้ และเรายังทำงานอยู่ ยังมีอาชีพอยู่นะคะ แนะนำไป refinance ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ refinance เราก็ต้องมาคิดในเรื่องของค่าจดจำนอง ค่าประเมิน มีค่าธรรมเนียมนิดๆหน่อยๆของธนาคารนะคะ บางธนาคารมีโปรโมชั่นฟรีประเมินฟรีค่าจดจำนองนะ เอาเป็นว่าเราต้องไปหาข้อมูลก่อน พอเราได้ดอกเบี้ยทั้ง retention และ refinance แล้วนะคะ เราก็นำมาเปรียบเทียบกันค่ะ ว่าตัวไหนถูกที่สุดดีที่สุดในเวลานี้สำหรับเรา เราก็เลือกตัวนั้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าประวิงเวลารอเวลานะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยเขาใกล้จะหมดสัญญาแล้ว มันเป็นสัญญาเกือบจะครบ สาม ปีแล้ว ดังนั้นต้องรีบไปทำเรื่องแต่เนิ่นๆนะคะ แนะนำประมาณ สอง เดือนล่วงหน้า ถ้าใครอยากจะเรียนรู้เรื่องของคอร์สสินเชื่อคลิกเข้ามาในหน้าตะกร้าตรงนี้นะคะ น้องสามารถยื่นกู้เองได้เลย ถ้าน้องมีความเข้าใจมากพอและก็เตรียมตัวมาดีค่ะ